รถไปถึงแค่โลตัสนะฮะหนึ่งสี่เจ็ดตอนนี้ ดูน้ำนะฮะ เสียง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 ที่ได้ยินนะฮะน่าจะเป็น เสียงท่อไอเสียฮะ บล็อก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 อือฮะ อันนี้จะเป็นทางม้าลาย ปกตินะฮะถ้าในภาวะปกติ ตรงนี้นี่เย็นๆนี่ ผู้คนหนาแน่นมากฮะ มาแล้วฮะเรือครับ โอ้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 เซเข้ามาครับ กระแสน้ำนะฮะที่พัดเข้ามา โอ้เรือน่ารักมาก เตรียมสตาร์ทเครื่องครับ ด้านหลังครับรถทหาร ก็ทุลักทุเลพอสมควรนะฮะ นะครับ อันนั้นเป็นรถของโลตัสนะครับ ถ้าดูตามรอย ตะไคร่น้ำนะฮะก็จะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำก็ลดลงมา ประมาณ กะกะประมาณสิบเซนนะฮะ ฝั่งนู้นก็ยังท่วมอยู่นะครับ เดี๋ยวถึงเรือมอนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ